โอเคก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ผมอีกเช่นเคยนะครับ จัด ID สวยราคาถูกนะครับ มาขายให้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมี ID ลงให้เรื่อยๆนะครับ สวยๆ เยอะแยะไปหมด ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,590 นะครับ เป็น ID ระบบ Android ก็เพชรทองตามคลิปนะครับ สำหรับการ์ดมีตัวไอริน ตัวโหดเลยนะ ตัวแบบโคตรโกงนะสำหรับไอริน แล้วก็มี ไปรษณีย์เรือบัง พระสุทนแต่งงานนะครับ ตัวนี้ก็โกงอีกตัวหนึ่งเลยนะ หายากด้วย มีสวีทลูเซีย ชูชู มินาวา บาลีแกะนะ ดาร์กไมอา แล้วก็ ไว้ไล่กูยง บีโดเฟน การ์ดมีประมาณนี้ ก็เลื่อนให้ดูนะครับ ดูกันเอาได้เลย ใครมีงบนะครับ อยากได้ตัวนี้แนะนำเลย 1,590 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ อัญมณี เดี๋ยวพาไปดูจี้ตัวนี้จะบอกเลยว่า จี้หลักค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สวย คือมันมีแต่จี้ที่เราได้ใช้งานนะครับผม ก็มี แปนจรวดเวล่า2อันเลย โอ่งดูด แปนท้องฟ้า แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ รองเท้าป้องกันนะครับ เรือผี หนุ่มดำแม่นยำ แล้วก็หมวกนินจาสีชมพู จี้ก็จะมีให้ประมาณนี้ ต่อไปไปดู option นะครับ ป้องกัน 50 หมวกนินจาวาเลนไทน์ หลุมดำแม่นยำนะครับ เป็นจี้ top ๆเยอะนะตัวนี้ แล้วก็มีเรือผีด้วย รถตำรวจกักขัง รองเท้าป้องกันนะครับ อันนี้เป็นแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ สมุดบัญชีแลกเปลี่ยน แล้วก็ จรวดเวล่านะครับผม มีโอ่งดูดให้ด้วย แปนท้องฟ้า เบิ้ลในแทมบูรีน ตัดนางฟ้า เบิ้ลนะครับ ก็จี้ออฟสวยอยู่นะตัวนี้ เป็นดีโหดเลยนะครับ แต่ว่าเอามาขายให้ถูกๆนะ คือแบบ 1,590 อ่ะ ก็คิดกันเอานะครับว่าถูกไหม เพราะว่าเติมเกมเองก็ไม่ได้ของขนาดนี้นะครับผม สำหรับใครสนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย ทัก Facebook เข้ามานะครับ